สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สรุปข่าวการศึกษาในรอบสัปดาห์นะคะ กับคุณกิติพันธ์นาคมงคลและดิฉันพาฝันปิ่นทองค่ะ
เริ่มต้นข่าวแรกนะครับ สรุปข่าวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับก็ได้มอบนโยบายให้กับคณะผู้บริหารนะครับของสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาครับโดยชี้แนะแนวทางในการดำเนินงานนะครับให้เป็นไปตามนโยบายทั้งแปดของกระทรวงศึกษาธิการครับ นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับได้กล่าวภายหลังการมอบนโยบายให้แก่คณะผู้บริหารสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาว่าในการมอบนโยบายแก่สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาในครั้งนี้ครับได้ฝากให้นำแปดนโยบายการศึกษาไปวิเคราะห์เทียบเคียงกับแผนการศึกษาแห่งชาติโดยให้สภาการศึกษาเป็นเสนาธิการในการกำหนดนโยบายและการขับเคลื่อนการศึกษาอย่างเช่นการจัดตั้งคณะทำงานเพื่อขับเคลื่อนให้ผลการทดสอบพิซซ่าของไทยอยู่ในลำดับที่ดีขึ้นนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ได้มอบให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินการโดยร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่วนเรื่องของปัญหาคุณธรรมจริยธรรมในวงการศึกษานั้นครับก็เป็นปัญหาที่ต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างมากครับเพราะว่าเป็นประเด็นที่อยู่ในความสนใจของสังคมก็จะต้องมีการรวบรวมปัญหาเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบต่อไป ยังอยู่กันที่ประชุมสภาการศึกษานะครับก็ได้เห็นชอบแผนการดำเนินงานของแผนปฏิบัติตามแผนยุทธศาสตร์ของชาตินะครับทางด้าน การปฐมวัยครับในสี่ยุทธศาสตร์ ในการประชุมสภาการศึกษาโดยมีนายจาตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในฐานะเป็นประธานกรรมการสภาการศึกษาเป็นประธานในการประชุมซึ่งที่ประชุมได้เห็นชอบแผนติดตามการดำเนินงานของแผนปฏิบัติการตามแผนยุทธศาสตร์ชาติด้านเด็กปฐมวัยซึ่งเป็นเด็กแรกเกิดก่อนเข้าประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับตามนโยบายของรัฐบาลด้านเด็กปฐมวัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อเร่งรัดให้เด็กปฐมวัยทุกคนครับได้รับการพัฒนารอบด้านตามวัยอย่างมีคุณภาพและต่อเนื่องโดยกำหนดเป็นสี่ยุทธศาสตร์ในการดำเนินการดังนี้ก็คือ หนึ่ง เด็กทุกคนได้รับบริการในการพัฒนาเต็มตามศักยภาพตั้งเป้าสำคัญอาทิให้เด็กทุกคนในช่วงอายุแรกเกิดถึงห้าปีหรือก่อนเข้าประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับได้รับบริการทางด้านสุขภาพภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เด็กที่เกิดในประเทศไทยก็ได้รับการจดทะเบียนเพิ่มขึ้นจากร้อยละเก้าสิบสามเป็นร้อยละเก้าสิบเจ็ดครับภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเด็กแรกเกิดก่อนเข้าประถมศึกษาปีที่หนึ่งครับร้อยละเก้าสิบมีพัฒนาการตามวัยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ยุทธศาสตร์ที่สองไอโอดีนกับการพัฒนาเด็กปฐมวัยให้เด็กแรกเกิดก่อนเข้าประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับได้รับไอโอดีนในอาหารอย่างเพียงพอและให้หญิงตั้งครรภ์หญิงเลี้ยงลูกด้วยนม ต้องได้รับไอโอดีนอย่างเพียงพอ ยุทธศาสตร์ที่ สาม การอบรมเลี้ยงดูเด็กปฐมวัย เด็กจะต้องได้รับการอบรมเลี้ยงดูอย่างมีคุณภาพ เพื่อพัฒนาการที่ดีรอบด้านตามวัย และยุทธศาสตร์ที่ สี่ ก็คือกลไกการดำเนินงานพัฒนาเด็กปฐมวัย มีเป้าหมาย ต้องมีการกำกับติดตามมาตรการที่แต่ละกระทรวงกำหนด เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล และมติของคณะกรรมการพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาติครับ
สอสเสนอ สิบ กลยุทธ์ในการพัฒนาและผลิตกำลังคนระดับอาชีวศึกษา โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการร่วมรับฟัง พร้อมกับมอบนโยบายผู้บริหารข้าราชการในสังกัดสอส นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้รับฟังการเสนอ สิบ กลยุทธ์ในการผลิตและพัฒนากำลังคนในระดับอาชีวศึกษาได้แก่ หนึ่ง การพัฒนาระบบคุณวุฒิวิชาชีพ สอง เร่งผลิตและพัฒนากำลังคน สาม ประเมินการจัดการอาชีวศึกษาเพื่อกำหนดนโยบาย สี่ พัฒนารูปแบบการจัดการอาชีวศึกษา ห้า พัฒนาคุณภาพอาชีวศึกษาสู่สากล หก จัดการอาชีวศึกษาสำหรับแรงงานสู่ประชาคมอาเซียน เจ็ด ปรับภาพลักษณ์การอาชีวศึกษา แปด กำหนดบทบาทการเปิดปริญญาตรี เก้า ขยายโอกาสอาชีวศึกษาในอาเซียน และ สิบ การสร้างเครือข่ายอาชีวศึกษาในอาเซียน ซึ่งภายหลังการรับฟังกลยุทธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ได้มอบนโยบายผู้บริหารสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาโดยเน้นการพัฒนาคุณภาพการอาชีวศึกษาให้มีมาตรฐานเทียบเท่าระดับสากลและผลักดันกรอบคุณวุฒิวิชาชีพพัฒนาการเรียนการสอนโดยการขยายระบบทวิภาคีนอกจากนี้ยังให้อาชีวศึกษาร่วมมือกับสถานประกอบการในการผลิตพร้อมสร้างแรงจูงใจให้กับภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษาแบบทวิภาคี นายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมอบนโยบายพลิกโฉมคุณภาพการศึกษาและปริมาณด้วยระบบทวิภาคี สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอส ได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการระหว่างสถานประกอบการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและสถาบันการอาชีวศึกษาเพื่อจัดทำหลักเกณฑ์และวิธีการจัดการอาชีวศึกษาและการฝึกอบรมวิชาชีพในสถานประกอบการและหลักเกณฑ์การแต่งตั้งการทดสอบการฝึกอบรมและการออกใบรับรองการเป็นครูฝึกในสถานประกอบการระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ โรงแรม เอส ดี Avenue กรุงเทพ โดยมีนายจตุรนต์ฉายแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมอบนโยบายและบรรยายพิเศษในเรื่องนโยบายขับเคลื่อนพลิกโฉมคุณภาพและปริมาณการศึกษาด้วยระบบทวิภาคสำหรับการประชุมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อให้การจัดการศึกษาตามระบบทวิภาคดำเนินการเป็นไปตามพระราชบัญญัติการอาชีวศึกษาพุทธศักราช สองพั พันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตราที่ ห้าสิบสอง และ ห้าสิบห้า ซึ่งจะต้องอาศัยความรู้ความชำนาญ และความคิดเห็นจากผู้ที่เกี่ยวข้องในทุกภาคส่วน ร่วมดำเนินการเพื่อกำหนดคุณสมบัติครูฝึกในสถานประกอบการ โดยหลักเกณฑ์ในการแต่งตั้งการทดสอบ การฝึกอบรม และการออกใบรับรองการเป็นครูฝึกในสถานประกอบการ เพื่อเป็นเครื่องมือในการพัฒนาครูฝึกในสถานประกอบการ และช่วยส่งเสริมให้การจัดการอาชีวศึกษา มีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลยิ่งขึ้น และสนับสนุนให้สถานประกอบการในฐานะของผู้ใช้กำลังคน ได้เข้ามีส่วนร่วมในการจัดการอาชีวศึกษา เพื่อให้การผลิตกำลังคนมีมาตรฐาน มีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงาน ตรงกับความต้องการของสถานประกอบการ
ไปดูโรงเรียนทั่วทั้งภาคอีสานนะครับที่มีการจัดการเรียนการสอนแบบ English Program ครับก็จัดขึ้นโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับที่มีทั้งหมด เจ็ดสิบสอง โรงเรียนครับก็ได้ร่วมมหกรรมวิชาการนะครับ Explorer ASEAN Talk English ครับซึ่งมีนักเรียนเข้าร่วมกว่า ห้าพัน คน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับได้จัดมหกรรมวิชาการเพื่อแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนเรียนรู้และแสดงความสามารถของนักเรียนโครงการ English Program ภาคตะวันออกเฉียงเหนือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครั้งที่ หก ครับที่หอประชุมโรงเรียนประทุมเทพวิทยาคารอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายพร้อมมอบโล่ประกาศเกียรติคุณแก่ผู้บริหารโรงเรียน อี พี เอ็ม อี พี จากโรงเรียนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่เข้าร่วมงานโดยมีดรพวงเพชรชุนละเอียดผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานเปิดงานมีนายวิรัต ลิ้มสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายกล่าวต้อนรับครับดรเบญจลักษณ์น้ำฟ้ารองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกล่าวรายงานดรวัฒนาพรระงับทุกข์ที่ปรึกษาด้านมาตรฐานการศึกษากพทและผู้อำนวยการสถาบันภาษาอังกฤษนายอนันต์ระงับทุกข์ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการเข้าร่วมด้วย ดรชัยรัตน์หลายวัชรกุลผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคารกล่าวว่าสืบเนื่องจากสถาบันภาษาอังกฤษสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการได้มอบหมายให้โรงเรียนปทุมเทพวิทยาคารเป็นเจ้าภาพจัดงานมหกรรมวิชาการเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และแสดงความสามารถของนักเรียนโครงการ English Program ภาคตะวันออกเฉียงเหนือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครั้งที่ หก จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาครับโดยมีจุดเน้นของงานก็คือนิทรรศการ Explorer ASEAN Talk English ซึ่งภายในงานก็ได้จัดให้นักเรียนได้แสดงความสามารถการใช้ภาษาอังกฤษในด้านต่างๆนะครับได้แสดงนิทรรศการและผลงานของนักเรียนก็มีโรงเรียนที่เปิดสอน English Program ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าร่วมงานจำนวน เจ็ดสิบสอง โรงเรียนรวมนักเรียนทั้งสิ้น ห้าพันสามร้อย คนครับ การจัดงานในครั้งนี้ครับก็มีวัตถุประสงค์หลักๆเพื่อให้นักเรียนมีเวทีแข่งขันและก็นำเสนอผลงานมีความมั่นใจกล้าแสดงออกในการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนะครับแล้วก็ความสามารถในทางที่ดีแสดงผลผลิตจากการผลิต จากการฝึกปฏิบัตินั่นเองครับ โดยมีตัวชี้วัดความสำเร็จจากคุณภาพการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารของนักเรียนอยู่ในระดับที่ดีขึ้นไป คุณภาพของการแสดงออกทางด้านภาษาของนักเรียนอยู่ในระดับที่ดีถึงดีขึ้นไปครับ คุณภาพของผลผลิตของนักเรียนอยู่ในระดับที่ดีขึ้นไป ประสิทธิภาพในการบริหารจัดการอยู่ในระดับที่ดีขึ้นไป เป็นการเตรียมนักเรียนครูในโรงเรียนให้มีความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน แล้วก็ได้รับการพัฒนาสู่คุณภาพในระดับสากลต่อไปครับ ต่อกันที่สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษานะครับ ก็ได้โดยวิทยาลัยชุมชนครับได้ลงนามบันทึกตกลงความร่วมมือกันนะครับทางวิชาการกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานครับหวังพัฒนาศักยภาพของแรงงานในชุมชนนะครับให้ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานในระดับประเทศ และก็ระดับภาคพื้นภูมิภาคต่อไปครับ ภายหลังการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษากับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงาน รองศาสตราจารย์ชวนีทองโรจน์ที่ปรึกษาด้านพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาครับได้กล่าวว่าความร่วมมือในครั้งนี้ทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานจะสนับสนุนด้านวิชาการและการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพแรงงานในทุกชุมชนให้มีความรู้ความสามารถตลอดจนมีทักษะฝีมือแรงงานที่ได้มาตรฐานก่อนเข้าสู่แรงงานตลาดระดับประเทศและก็ระดับภูมิภาคอาเซียนนะครับซึ่งขณะที่ทางวิทยาลัยชุมชนนั้นยังกำหนดเป้าหมายการดำเนินงานอย่างเข้มข้นในหลากหลายด้านโดยเฉพาะการบูรณาการร่วมกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเพื่อเตรียมความพร้อมกำลังคนก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนอันประกอบไปด้วยความพร้อมทางด้านการสื่อสารภาษาต่างประเทศภาษาอาเซียนวัฒนธรรมความเป็นอยู่ร่วมกับประเทศสมาชิกอาเซียนและตลอดจนปลูกฝังทัศนคติที่ดีในการทำงานแล้วก็การส่งเสริมการค้าขายชายแดนครับ ทั้งนี้การบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการของทั้งสองหน่วยงานก็จะมุ่งเน้นไปที่การร่วมมือกันพัฒนาฝึกอบรมฝีมือแรงงานครับให้สอดคล้องกับความต้องการของพื้นที่ที่วิทยาลัยชุมชนตั้งอยู่อย่างเช่นหลักสูตรภาษาต่างประเทศด้านคอมพิวเตอร์แล้วก็หลักสูตรด้านช่างขณะเดียวกันก็ยังร่วมกันพัฒนามาตรฐานฝีมือแรงงานของผู้ที่จบระดับปวชและก็ปวส รวมถึงอนุปริญญานะครับและผู้ที่ผ่านการอบรมหลักสูตรต่างๆนอกจากนี้ผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็ยังสามารถเทียบโอนผลการฝึกอบรมเพื่อสะสมหน่วยกิตในการศึกษาต่อตามหลักเกณฑ์ของสกอ.ได้อีกด้วยสุดท้ายก็คือการร่วมกันจัดทำฐานข้อมูลแรงงานในชุมชนเพื่อให้นายจ้างและก็สถานประกอบการนะครับได้เข้าถึงแหล่งข้อมูลแรงงานได้ง่ายและก็สะดวกยิ่งขึ้นครับ
มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนรวมถึงสถาบันการศึกษาเปิดการเรียนการสอนด้านภาพยนตร์ในประเทศไทยโดยจะแสดงผลงานภาพยนตร์ของนักเรียนนักศึกษาทั้งในประเทศและต่างประเทศในงาน Bangkok International Student Film Festival ครั้งที่สี่ค่ะ เทศกาลภาพยนตร์นักเรียนนักศึกษานานาชาติแห่งกรุงเทพมหานคร หรือ Bangkok International Student Film Festival นับว่าเป็นเทศกาลหนังนักเรียนระดับนานาชาติครั้งแรกในประเทศไทย โดยทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพและหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน รวมถึงสถาบันการศึกษาที่เปิดการเรียนการสอนด้านภาพยนตร์ในประเทศไทยได้ร่วมกันจัดขึ้น เพื่อเป็นเวทีสำหรับแสดงผลงานภาพยนตร์ของนักเรียนและนักศึกษา ทั้งในประเทศและต่างประเทศทั่วโลกซึ่งผลงานทั้งหมดล้วนถูกคัดสรรโดยผู้เชี่ยวชาญในวงการภาพยนตร์ของเมืองไทย และคณะกรรมการจะให้มาฉายในเทศกาลในครั้งนี้ โดยเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ชมฟรีตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ ที่หอศิลป์วัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครชั้น ห้า ขณะเดียวกันภายในงานก็ยังได้มีการเสวนาในหลากหลายหัวข้ออาทิ Special Effect Makeup โดยคุณขวดมนตรีวัดละเอียด อาจารย์สอนแต่งหน้าให้กับสถาบัน เอ็ม ที ไอ ผลงานจากภาพยนตร์ในเรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และการเสวนาระบบกล้อง Panasonic โดยคุณหานสิทธิพงศ์กรองทอง รวมทั้งการสาธิตและเสวนาในหัวข้อ Storyboard Diary of the Film โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์เขมพัฒน์พัชรวิทย์ จากสาขาวิชาภาพยนตร์และดิจิทัลมีเดีย คณะสถาปัตยกรรม สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบัง สำหรับผู้ที่สนใจสามารถดูรายละเอียดโปรแกรมหนังและกิจกรรมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บิซออฟ ดอท คอม ค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานร่วมกับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดหนองคายนะคะ ได้เปิดโครงการเพิ่มขีดความสามารถด้านภาษาสู่อาเซียนขึ้น สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้เปิดการประถมนิเทศในโครงการเพิ่มขีดความสามารถสตรีด้านภาษาสู่อาเซียนที่โรงเรียนปทุมเทพวิทยาคารจังหวัดหนองคาย โดยมีดรพวงเพชรชุนละเอียด ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธาน และมีดรเบญจลักษณ์น้ำฟ้า รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนางอ่องจิตเมธยประภาสผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการได้ร่วมงานด้วย ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการกล่าวมีใจความตอนหนึ่งว่ากระทรวงศึกษาธิการได้เห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาประเทศ โดยเฉพาะการพัฒนาคนเพื่อให้มีความเข้มแข็งและมีศักยภาพเพียงพอต่อการขับเคลื่อนของประเทศ พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบัน รวมทั้งเสริมสร้างความสามารถด้านการสื่อสารในภาษาต่างประเทศ เพื่อก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเต็มรูปแบบจึงได้จัดโครงการเพิ่มขีดความสามารถสตรีด้านภาษาสู่อาเซียน โดยมีเป้าหมายให้สตรีที่เป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ซึ่งสมาชิกทั้งผู้ปกครอง นักเรียน นักธุรกิจ และประชาชนในจังหวัดหนองคาย และจังหวัดใกล้เคียง ได้มีความรู้ความสามารถในการสื่อสารภาษาอังกฤษและภาษาอาเซียน เพื่อนบ้านในระดับขั้นพื้นฐาน อาทิ อังกฤษ จีน ญี่ปุ่น เวียดนาม และมีความเข้าใจในเรื่องของวัฒนธรรมประเทศพื้นบ้านในอาเซียน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีถือเป็นนโยบายของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่ต้องการจะเน้นเพิ่มขีดความสามารถด้านภาษาของสตรีเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันสิบห้า ซึ่งจะมีการ movement ของคนสินค้าและบริการต่างๆฉะนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเรียนรู้ในเรื่องของภาษา โดยภาษาแรกคือภาษาอังกฤษส่วนภาษาที่สองอาจจะเป็นภาษาจีนหรือภาษาเพื่อนบ้านอาเซียนที่มีอยู่ถึงหกภาษาซึ่งขณะนี้กระทรวงศึกษาธิการกำลังเตรียมความพร้อมเพื่อจัดโครงการผลิตครูสอนภาษาอาเซียนจำนวนกว่า หนึ่งหมื่น คนด้วยและได้ฝากให้สื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์ในการเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนของกระทรวงศึกษาธิการในด้านต่างๆอาทิการเพิ่มขีดความสามารถของบุคลากรด้านภาษาการเป็นศูนย์กลางทางการศึกษา Education Hub ต่อไปด้วย
ในเรื่องของ ซึ่งในนโยบายของท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้น ท่านเน้นในเรื่องของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และอยากให้เพิ่มขีดความสามารถของสตรีในเรื่องภาษานะคะ ซึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เราจะเปิดของอาเซียนนะคะ เราเปิดอาเซียนใน สิบ ประเทศเนี่ย จะมีการ movement ของคนทั้งหมด หก ล้านคนนะคะ จะมีการ movement ของสินค้านะคะ บริการต่างๆ movement ของคนสินค้าและบริการ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเรียนรู้เรื่องภาษานะคะ โดยเฉพาะภาษาที่สองนะคะ อย่างน้อยก็หนึ่งภาษา คือภาษาอังกฤษ หรือภาษาจีนนะคะ หรือภาษาเพื่อนบ้าน ในประเทศอาเซียนทั้งหมดนั้นจะมีทั้งหมด หก ภาษานะคะ ภาษาซึ่งอาจจะซ้อนกันบ้างก็คือภาษาอังกฤษ ซึ่งบางครั้งก็จะเป็นประเทศที่เขาใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักนะคะ วันนี้เรามาเปิด โครงการนะคะ ซึ่งเราได้มีการตั้งศูนย์อาเซียนศึกษาและสอนภาษาอาเซียนนี้ทั้งหมดมาแล้ว ยี่สิบหก ศูนย์นะคะ เป็นส่วนของสพท สิบเอ็ด ศูนย์ และเป็นของกศน สิบห้า ศูนย์นะคะ ซึ่งโรงเรียนนี้ก็เป็นโรงเรียนหนึ่งใน สิบเอ็ด ศูนย์นะคะ ที่เราได้ตั้งพทุมเทพวิทยาคาร พูดถึงกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี พูดถึงประธานพัฒนากองทุนบทบาทสตรีที่จังหวัดนี้นะคะนั้นก็ชื่นชมอีกนะคะ วันนี้มีนักเรียนที่เข้าอบรมในรุ่นที่หนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์ ในรุ่นที่หนึ่ง ภาคที่หนึ่งของปี ปีนี้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ท่าน ซึ่งมีหลายหลายภาษานะคะ แต่เมื่อกี้จากการสำรวจได้เห็นจะมากที่สุดก็คือเป็นภาษาอังกฤษ นะคะ เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งดิฉันก็ ชื่นชมอีกเหมือนกันว่าภาษาอังกฤษก็เป็นภาษา ภาษาที่สอง ซึ่งเรามุ่งเน้นที่จะให้ คนทั้งประเทศนะคะไม่ใช่เฉพาะสตรีได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษฉันอยากให้ส่งเสริมนะคะคนทั้งประเทศในเรื่องของภาษา นะคะไม่โดยเฉพาะภาษาอังกฤษนะคะหรือภาษาจีนหรือภาษาเพื่อนบ้านในเรื่องของอาเซียนฉันมีโครงการที่จะผลิตครูทั้งหมด หนึ่งหมื่น ท่านนะคะในปีแรกให้พูดภาษาอาเซียนนะคะให้ได้ในหกภาษานี้นะคะก็อยากจะฝากท่านทุกท่านนะคะช่วยประชาสัมพันธ์นะคะว่าเราเนี่ยพร้อมที่จะเข้าสู่อาเซียนแล้วเราต้องพร้อมในเพิ่มขีดความสามารถการพัฒนาบุคลากรของชาติเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะคะแล้วก็การทำเมืองให้เมืองไทยนั้นเป็นเมืองการศึกษานะ Education Hub
ที่ที่มาเรียนใช่ไหมคะก็ ส่วนมากก็อยู่ภายในตัวอำเภอเมืองแล้วก็บางกลุ่มก็มาจากต่างอำเภอแต่แต่ส่วนน้อยเพราะว่า รุ่นนี้เป็นมีขีดจำกัดมีความจำกัดคือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบคนแค่นั้นเองนะคะซึ่งตอนนี้ก็มีสมาชิกที่ลงทะเบียนเพื่อที่จะเรียนที่ศูนย์นี้อีกมากมายค่ะเพียงแต่ว่าจัดเป็นรุ่นแรกหนึ่งร้อยยี่สิบคนแล้วก็ ศูนย์ละสามสิบคนนะคะสี่ภาษาที่โรงเรียนปทุมเทพในรุ่นที่หนึ่งนี้ค่ะ แม่บ้านข้าราชการก็มีนะคะข้าราชการแล้วก็หน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยากมาเพิ่มศักยภาพของตัวเองก็มากมายค่ะที่ยื่นความประสงค์เอาไว้ที่อยากจะเข้ามาสู่ศูนย์แห่งนี้นะคะเพื่อที่จะเพิ่มความรู้ความสามารถในด้านเพื่อที่จะเตรียมเข้าสู่อาเซียนนะคะ สามสิบชั่วโมงค่ะก็ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่สามสิงหานะคะ เป็นใช้เฉพาะวันหยุดราชการนะคะ ก็คงเป็นพื้นฐานเพื่อที่จะนำไปปรับใช้แล้วก็นอกนั้นก็คงจะเป็นเพิ่มเติมในส่วนที่เพราะว่าอยู่ที่หนองคายนี้ก็มีหลายหลายจุดหลายหน่วยงานที่จัดเพิ่มขีดความสามารถด้านภาษาก้าวสู่อาเซียนเนื่องจากว่าจังหวัดหนองคายของเราเป็นเมืองหน้าด่านเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนส่วนมากก็มีความตื่นตัวในการที่จะเตรียมความพร้อมเข้าสู่อาเซียนโดยเฉพาะในเรื่องภาษาสื่อสารต่างๆนี้ก็ถือว่ามีความตื่นตัวอย่างมากมายนะคะในการที่จะพัฒนาตนเอง
นอกจากนี้ทางกระทรวงศึกษาธิการก็ได้จัดตั้งศูนย์อาเซียนศึกษารวม ยี่สิบหก ศูนย์ โดยแบ่งเป็นสพท สิบเอ็ด ศูนย์ และกศน สิบห้า ศูนย์ เพื่อสอนภาษาอาเซียน ซึ่งโรงเรียนปทุมเทพพิทยาคารจังหวัดหนองคาย ก็เป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด ศูนย์ด้วย ในเรื่องของภาษาอังกฤษ ทางกระทรวงศึกษาธิการต้องการเน้นให้คนทั้งประเทศได้เรียนรู้การใช้ภาษาอังกฤษ เพิ่มขีดความสามารถทั้งภาษาอังกฤษและภาษาเพื่อนบ้านให้ดียิ่งขึ้นนอกจากนั้นในส่วนของสำนักงานกศนจังหวัดหนองคาย ก็อยู่ในแผนยุทธศาสตร์จะตั้งศูนย์ภาษาอาเซียนด้วย แต่จะดูแลการสอนภาษาอังกฤษและภาษาเพื่อนบ้านในระดับกศนตำบล โดยเนื้อหาภาษาจะไม่ซ้ำซ้อนนัก เน้นการติดต่อที่สื่อสารง่ายๆ
อ่า
จากนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีและก็กระทรวงศึกษาธิการได้มอบให้จังหวัดหนองคาย เป็นจังหวัดนำร่องในเรื่องของศูนย์อาเซียนศึกษานะคะซึ่งจะต้องสอนภาษา ให้กับกลุ่มสมาชิกพัฒนาบทบาทสตรี โดยเราได้เริ่มมาหลายเดือนแล้วค่ะตั้งแต่หลังจากเปิด เมื่อกี้ถามว่าของกศนเนี่ยสอนสุภาพบุรุษหรือไม่เราได้รับความร่วมมือจากท่านนายกอบจ จัดตั้งศูนย์ภาษาและก็คอมพิวเตอร์เบื้องต้นทุกตำบลของจังหวัดหนองคายเนี่ยทั้งหมดหกสิบสองศูนย์แล้วเราเปิดสอนกันไปแล้วนะคะโดยมีผู้นำทั้งหญิงและชายไปเรียนรุ่นแรกนี่จบไปแล้ว สองพันแปดร้อย จำไม่ได้ตัวเลขท้ายๆเท่าไหร่ประมาณ สองพันแปดร้อย คนค่ะได้จบไปแล้วแล้วเรากำลังวันนี้มีการประชุมสรุปกันอยู่ที่ห้องประชุมอบจ แล้วเรากำลังจะเริ่มที่จะเปิดสอนรุ่นสองซึ่งจะเป็นผู้นำและก็สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเรียนร่วมกันทุกตำบลค่ะเราจะไม่ได้ใช้อยู่ที่ศูนย์อาเซียนศึกษาที่ห้องสมุดประชาชนจังหวัดของหนองคายเท่านั้นแต่เรากระจายไปที่กศนตำบลทุกตำบลซึ่งรุ่นสองเนี่ยกำลังคุยกับทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายว่าเราจะเปิดได้อีกเมื่อไหร่ก็ น่าจะประมาณอีกสองร้อยอีก สองพัน กว่าคนก็ไปเรื่อยๆโดยท่านนายกอบจเนี่ยมีเป้าหมายอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น คนนะคะก่อนที่จะเข้าสู่ การเปิด เอ อี ซี ในปี สองพันสิบห้า ค่ะเอาวิทยากรที่ที่เราได้ก็คือวิทยากรที่แต่ละตำบลจะต้องไปหาเราสอนภาษาอังกฤษเป็นเป็นหลักก่อนซึ่งเป็นความต้องการเป็นอย่างยิ่งแล้วก็แต่กระจายออกมาก็คือเราสอนภาษาเวียดนามด้วยแล้วก็สอนภาษาจีนภาษาจีนเนี่ยเป็นหลักกับภาษาอังกฤษค่ะ วิทยากรภาษาจีนเนี่ยได้รับความร่วมมือจากรัฐบาลจีนค่ะส่งครูอาสาสมัครมาประจำแต่ตอนนี้สอนอยู่ที่อำเภอเมืองหนองคายค่ะแต่ภาษาอังกฤษเนี่ยเรามีครู เป็นครูคนไทยสอนอยู่ที่ตำบลต่างๆซึ่งจะไม่เหมือนกับการสอนห้องเรียนอยู่ในเมืองในตัวเทศบาลนะคะซึ่งระดับพื้นฐานจะสูงแต่ว่าถ้าเป็นตำบลเนี่ยระดับพื้นฐานทางด้านภาษาอังกฤษเนี่ยจะไม่สูงนักก็ใช้ครูคนไทยที่มีความรู้พื้นฐานเป็นเอกภาษาอังกฤษสอนได้ค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ เราสองคนพร้อมทีมงาน ETV ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ